เคยเห็นสินค้าที่สามารถย้อมผมขณะสระผมได้หรือไม่ นั้นก็เป็นยาย้อมผมแบบโฟมสามารถย้อมผมได้ขณะสระผม ช่วยชีวิตคนผมหงอกได้มากมาย มีมันคุณไม่ต้องเข้าร้านตัดผมอีกต่อไป ขวดนี้ใช้ได้ หก ครั้ง ครั้งละอยู่ได้ ห้า เดือน และเต็มไปด้วยสารสกัดจากพืช ไม่ทำร้ายหนังศีรษะไม่ทำร้ายเส้นผม นอกจากย้อมผมดำยังสามารถปิดผมหงอกได้ สีกาแฟสีน้ำตาลก็สามารถปกปิดผมหงอกได้เช่นกัน ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง รีบสั่งซื้อนะคะ ขาวก็ไม่ต้องย้อมผมอีกต่อไป ด้วยแชมพูนี้ย้อมสีผมด้วยพืชเมื่อสระผม เอสเซนส์จากพืชบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสีย้อมผมเคมี ไม่ทำลายหนังศีรษะแต่ยังให้ความชุ่มชื้นและบำรุง หลังจากสระผม สิบ นาที ผมขาวก็หายไป ย้อมสีผมเมื่อสระผมไม่มีสีและสารเติมแต่ง ไม่ต้องไปร้านตัดผมแล้ว ผมดำเมื่อสระผม มี ห้า สีให้เลือกขายตรงจากโรงงาน ส่งฟรีทางอากาศซื้อหนึ่งแถม หนึ่ง ผมขาวก็ไม่ต้องย้อมผมอีกต่อไป ด้วยแชมพูนี้ย้อมสีผมด้วยพืชเมื่อสระผม เคยเห็นสินค้าที่สามารถย้อมผมขณะสระผมได้หรือไม่ นั้นก็เป็นยาย้อมผมแบบโฟมสามารถย้อมผมได้ขณะสระผม ช่วยชีวิตคนผมหงอกได้มากมาย มีมันคุณไม่ต้องเข้าร้านตัดผมอีกต่อไป ขวดนี้ใช้ได้ หก ครั้ง ครั้งละอยู่ได้ ห้า เดือน และเต็มไปด้วยสารสกัดจากพืช ไม่ทำร้ายหนังศีรษะไม่ทำร้ายเส้นผม นอกจากย้อมผมดำยังสามารถปิดผมหงอกได้ สีกาแฟสีน้ำตาลก็สามารถปกปิดผมหงอกได้เช่นกัน ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง รีบสั่งซื้อนะคะ
Need to go to the barbershop. Free of chemical hair dyes, no damage to the scalp, but also moisturizing the hair. White hair disappeared after ten minutes of washing. Plant extracts, dye hair in one wash, no pigments and no additives. One bottle can be used for one year, one wash can be used for four to five months.